ถ้าปลายฝนต้นหนาวเหรอเหมือนแบบช่วงช่วงที่ผ่านมามันค่อนข้างเหมือนประเทศไทยฤดูฝนมันนานใช่ไหมทุกคนหนูก็แล้วมันเป็นช่วงที่แบบว่าต้องทำงานแล้วต้องบินเยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกกลัวมากแล้วมันก็มีครั้งหนึ่งที่ที่กำลังแบบขากลับจากญี่ปุ่นอย่างเงี้ยคือคือกัปตันแบบเตือนเราว่าแบบว่าเราอาจจะยังไม่เราอาจจะไม่มีแบบเออขายขายของนะขายอาหารนะเพราะว่าพายุมันหนักมากแบบมันมันไม่สามารถหนูก็หนูก็กลัวแล้วหนูก็แบบว่านั่งข้างฮูปใช่ไหมแล้วฮูปก็คือทุกไฟฮูปก็จะสวดมนต์ แต่ครั้งนี้จะสวดนานมากฮูปสวดนานมากแล้วก็แบบสวดแบบอย่างเงี้ยหนูก็แบบอุ้ยกลัวคือ panic อยู่แล้วแต่แบบต้องข่มตานอนแล้วก็ค่อนข้างแบบกลัวมากแล้วเป็นรู้สึกว่าแบบซวยสำหรับตัวเองที่แบบต้องบินเยอะในช่วงหน้าฝนอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าถ้ามันปลายฝนแล้วก็จะดีใจมากที่เราจะไม่ต้องแบบว่าบินด้วยความหวาดกลัวเราจะบินด้วยแบบท้องฟ้าสดใสลมหนาวอะไรอย่างงี้เออแบบชอบแบบนั้นมากกว่าก็รู้สึกแบบชอบถ้ามันจะเข้าหน้าหนาวแล้วเราไม่ต้องเจอฝนอีก ประมาณนี้ละกันเออไม่ไม่ขออะไรเลยขอแค่บินเครื่องบินแล้วไม่เจอฝน <laughs> แค่นั้นสบายใจแล้วสำหรับหนูไม่หวังอะไรเลยนอนก็ได้ไปเที่ยวก็ได้แต่ขอไม่เจอฝนจบ